สวัสดีค่ะ ใครคิดถึงยายไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานยายไปสนามบินทำไม เมื่อวานก็ยายยังไม่ได้แจ้ง เอฟ ซี ขอโทษขออภัยเด้อ เมื่อวานมันไม่สะดวกถ่ายคลิปฝนตกทั้งวันนะคะ ตอนนี้ยายก็มาอยู่รีสอร์ท ตรงวานอนนะคะ ไปรับ เอฟ ซี มานะคะนี่นะคะ ไปรับ เอฟ ซี รู้จักทุกช่องนะคะ ไปรับ เอฟ ซี ที่สนามบิน สกลมานะคะ ที่ยายลงคลิปไปแต่ยายก็ไม่ได้บอกว่ายายไปรับ เอฟ ซี เนาะ ก็ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยเด้อ ก็ฝนตกกลับมาดึก มาจากสกลดึกนะคะ ก็เลยมาแวะ รีสอร์ทตรงนี้นะคะ รักรีสอร์ทนะคะ ตอนที่มาดำนาบางเยี่ยม ให้ลุงป้าหรือว่าให้ป้าสาตอนนั้นยายก็มาพักตรงนี้นะคะ พักตรงนี้รีสอร์ท รีสอร์ทรักรีสอร์ทนะคะ ก็พาแม่ เซมมี่น้อย แม่เซมมี่นะแม่น้อยเซมมี่นะคะมาพัก เพราะว่ายายไปรับคุณแม่เซมมี่มาจาก นี่นะคะ ทางเข้านะคะก็ ตรงนี้นะคะก็จะไป ไปจำปาดงนะฝั่งนี้นะคะจะไปจำปาดงหรือไปห้วยน้ำเปียงก็ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะไปพังโคนนะคะหรือว่าไปสกลนะคะ ฝั่งขวามือเนี่ยนะคะ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะพักที่นี่ได้ ห้องใหญ่หรูหรา ใครคิดถึงยายก็ นี่นะคะคลิปแรกของวันนี้นะคะ รถเยอะ <laughs> มันเป็นทางผ่านนะคะ เอฟ ซี นะคะ ดอกไม้ก็สวย มันเป็นทางผ่านนะคะ ก็ไปรับแม่เข้ามา รับมาแล้วฝนมันตกตลอดทางนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝนตกตลอดทางมันดึกแล้วมาถึงตรงนี้มันสองทุ่ม มันสองทุ่มกว่า ก็เลย ก็เลยพักที่นี่นะคะ เอฟ ซี ยายก็เลยพักที่นี่ก็พาคุณแม่เขาพักที่นี่นะคะ เดี๋ยวก็จะพาคุณแม่ไปหาคุณลุงนะคะ พาคุณแม่ไปหาคุณลุงหาทุกคนทุกช่องที่โคกหนองนานะคะเพราะว่าคุณแม่ที่มาที่นี่เขาจะมาหาลุงโดยเฉพาะเลยนะคะ มาหาลุงแล้วก็มาตามหาเพื่อน ที่แม่มานะคะแม่มาจากกรุงเทพ แต่แม่เขาอยู่เมืองนอกแต่ว่าเขามาเมืองไทย ตอนที่วันเกิดลุงพลแกก็มา มามาหาลุงแล้ว แต่เขาบอกว่าเขาคุยธุระกับลุงยังไม่เสร็จเขาอยากคุยกับลุงอีกก็เลย แกก็เลยมาอีกนะคะ แกก็เลยกลับมาหาลุงอีกรอบ ทีนี้แกเป็นผู้หญิง แกก็เลยสะดวกให้ให้คนติดต่อยายมารับ เพราะว่าต้องนอนค้างกับแกต้องไปนู่นไปนี่กับแก เขาก็เลยติดต่อให้ยายเป็นคนมารับแกนะคะ เรื่องของเรื่องอ่ะ ยายก็เลยเป็นคนได้มารับแม่แม่น้อยแซมมี่นะคะ นี่นะคะ ห้อง ห้องเราพักก็นี่ แม่น้อยสวัสดีค่ะ คุณแม่แซมมี่มาแล้วค่ะ สวยเลย <laughs> คุณแม่เก็บอะไรเนาะ นี่แหละยายที่ไปรับคุณแม่ที่สนามบิน อันนี้ก็ห้องพักของเรานะแม่เนาะ แม่เมื่อคืนนอนหลับดีไหม โอ้
เดี๋ยวบอกบอกเขาบอกแม่กำลังขโมยดอกไม้
<laughs> ไม่ได้ขโมยเก็บมาเลย ถ้ามันร่วงมันก็สวยนะ
สวยอ่ะ
เออสวยมาก
แม่ดอกไม้อ่ะ
นี่นะคะ แม่ก็ไปรับที่
ใครนี่คุยกับใครคุยกับใคร
สนามบินนะคะก็คุยกับ เอฟ ซี ไง เดี๋ยวเขาก็เข้ามาดูก็ทำคลิปไงแม่
อ๋อ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั้งหลายทั่วโลกค่ะ
เนี่ยแม่ ค่ะ
สวัสดีประเทศไทยค่ะสวัสดียามเช้า
อ่า ค่ะ
ก็มาที่นี่ก็ คุณสมรเขาไปรับมาค่ะ
แต่เราไม่ได้ถ่ายที่สนามบินเพราะว่าคนมันเยอะแล้วก็ฝนตก
เปล่าคือคนมันเยอะเขาไม่แล้วฝนตก
ก็กลัวแม่ลื่นด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายทำนะคะ
ใช่จ้า
ตอนที่ ว่ายายไปรับก็จริงแต่ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าหนึ่งจับแม่
ก็คน
<laughs> เพราะว่าฝนมันตกตลอดเลยนะคะ ตกตั้งแต่ตอนยายขับไปเลยนะ
โอ้ย มา นี่ยังไปไม่ถึงไหนเลยเพราะฝนมันตกแรงมากเมื่อคืนนี้ตกกันทั้งคืนเลยก็นอนหลับดีเหมือนกันน่ะก็
ตอนนี้ก็จะไปหาคุณลุงพลเนาะ
จ้าก็จะเดินทางไปหาลุงพลค่ะลุงพลจ๋าได้ยินแล้วป่าถ้าได้ยินก็ตอบกลับมาหน่อยนะจ๊ะจะต้องไปไปเยี่ยมวันนี้นะเพราะใกล้จะกลับอเมริกาแล้วต้องเจอกันหน่อยจ้า
อืม อืม
นะจ๊ะได้ยินแล้วป่าจ้าลุงพล
อืมแม่เขาจะกลับอเมริกาแล้วแม่ก็เลยกลับมาหา
ก็เดี๋ยว
ลุงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ยายก็ เอ่อ แม่บอกว่ายายสะดวกที่สุดแล้วมารับ ถ้าเป็นผู้ชายแกก็ไม่เอานะ เพราะว่าถ้ามีครอบครัวเนาะแม่เนาะ
ก็ไม่เอาคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายถ้าเขามีอ่า
แม่ เออ ครอบครัว
family ก็ครอบครัวเราก็
เออแม่ก็เลยไม่อยากรบกวนนะคะ
ไม่อยากรบกวนเขา ก็มีคุณสมรนี่แหละที่เขา
ตัวคนเดียว
สวะตัวคนเดียวแม่ก็ตัวคนเดียวเออได้จังหวะดีจังเลย
ก็ไปไหนก็ไปได้
ก็ แล้วเขาน่ารักเนี่ยเห็นไหมเขาน่ารักออกเห็นไหมสวยด้วยอดูสินะเขาสวยด้วย
แม่ ที่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูก็อย่างนี้แหละค่ะ
น่ารักออก
เอฟ ซี นะคะ
จ้า เอฟ ซี ทั้งหลายจ๋าก็แม่นะพูดไม่เป็นคนอ่าคนบ้านนอกบ้านนอกอเมริกาค่ะบ้านนอกอเมริกาน่ะนอกมากๆเลยค่ะแทบจะไม่เห็นใครในเมืองอ่ะก็
อืม อืม
ปลูกผักปลูกหญ้ากินอะไรต่ออะไรอย่างนั้นแหละทำสวน
นั่นแหละดี
ก็เก็บผักกินอะไรตามตามนั่นอ่ะ
แต่แม่แข็งแรงเนาะแม่แปดสิบเท่าไหร่คะ
คือ แปดสิบสองแล้วค่ะ
แม่แปดสิบสองดูหน้ายายสมอนเหี่ยวกว่าแม่ตั้งเยอะ อยาก
มันอ้วนไม่ใช่หรอก
ถ้าบอกว่ายายแปดสิบห้าก็ยังได้นะ FC ดูหน้าแม่นะ ไม่มีรอยย่น
สวยไหม
แม่ไม่มีรอยย่นแต่ยายสมรดูที
ป่ามาเมืองไทยนะหน้ามันจะตึงเพราะว่ามันมีเหงื่อมีอะไรแต่อยู่ที่นู้นนะเหี่ยว
แม่แปดสิบสองยายสมรสงสัยแปดสิบห้าหน้านะหน้าหน้า
ไม่หรอกไม่เหี่ยวอะก็ยังสวยอยู่ก็เธอให้เธออ้วนหน่อยสิถ้าเธออ้วนหน่อยเธอก็จะตึงออ้กอ่าก็
โอ ยแม่เลย นี่นะคะ FC
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันค่ะเดี๋ยวไปแต่งตัวหน่อยนะจะได้เดินทางค่ะ
โอเคค่ะแม่ให้แม่ไปแต่งตัวจ้าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นนอนนะคะยายก็อัปเดตรีสอร์ทให้ดูนะคะรักรีสอร์ทใครผ่านไปผ่านมาก็แวะได้ ตอนมาช่วยคุณลุงทำนาเนี่ยยายมาพักที่นี่แหละ ชิดปักแปรก็พักตรงนั้นนะตอนนั้นโอ้ยพักหลายช่องเลยแหละตอนนั้นนะคะ พักหลายช่องมากเพราะมันใกล้มันใกล้ไปตรงนี้ก็จะไปอะไรนะ อ่ะบางเยี่ยมเนาะตอนนั้นอ่ะก็เลยได้มาพักกันแถวนี้ วันนี้ก็ฝนตกทั้งคืนเลยนะคะเมื่อคืนเนี่ยตื่นมาน้ำขังเต็มเลยเห็นไหมฝนตกนะคะ FC นี่น้ำเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวก็จะพาคุณแม่น้อยแซมมี่ไปหาเพื่อนๆอยู่ จำปาดงนะคะ นี่นะคะ ก็ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ฝากกดติดตามยายด้วยเด้อ ที่ไม่ได้ลงคลิปเนี่ยไอ ไม่ได้บอกเหตุผลว่ายายมาทำไมยายก็ ไม่รู้จะพูดอะไรยายกลัวกล้องไปถูกคนนู้นคนนี้เขาด้วยนะคะ FC ที่ถ่ายที่สนามบินยายก็ไม่ได้พูดอะไรมากมาย อ่ายายแกล้งเล่นเฉยๆว่า FC ยายจะไปไหนคะ ยายแค่ถือพาสปอร์ตขึ้นมาบอกว่ายายจะไปไหนดี ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ยายทำแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องเกลียดยายเด้อ <laughs> ยายสมรไม่ได้ไปไหนหรอก <laughs> ยายสมรก็อยู่นี่แหละนะคะมารับคุณ FC นะคะ FC รู้จักทุกช่องนะคะนี่นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์สมร ชาแนลด้วยนะคะนี่วันนี้แต่งตัวแบบสบายๆนะคะ อืม ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เช้านี้นะคะสวัสดีตอนเช้านะคะเดี๋ยวจะไปหาทานอะไรกันแล้วนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนานะคะที่นี่สะดวกสบายมากเลยนะคะตื่นมาก็เป็นบรรยากาศทุ่งนานะคะ ข้างหลังก็จะเป็นนี่ที่พักนะคะ FC นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สวัสดีค่ะ